สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ นะคะ คุณครูอัดไว้ นะคะ เป็นคลิปการสอน นะคะ เอาไว้สำหรับนักเรียนที่เข้าเรียนไม่ทันเวลานะคะ ก็จะสามารถเข้ามาเรียนทบทวนเนื้อหาย้อนหลังได้นะคะ ก็ แล้วก็ แก้ไขปัญหาสำหรับนักเรียนที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีในบางช่วงมาในช่วงที่คุณครูสอนอยู่เนี่ย ฝนตกแบบนี้ก็ ทำให้ อ่าเสียงแล้วก็ภาพไม่ชัดนะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปดูย้อนหลังเอาไว้ดู ในขณะที่นักเรียนพร้อมหรือผู้ปกครองพร้อมนะคะ อ่านี้เป็นคลิปการสอนย้อนหลังของวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ อ่าของปสามเนี่ยจะมีเรียนวิชาวิทยาการคำนวณบ่ายโมงนะคะ เด็กๆก็สามารถกดเข้ามาดูคลิปนี้ตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ครูก็จะโพสต์คลิปไปให้เมื่อถึงเวลาเรียนนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะก็ อ่าเดี๋ยวเราจะใช้ไปกิจกรรมใน ในแบบฝึกหัดนะคะ อ่าเดี๋ยวครูดูก่อนว่าเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่นะคะ เป็นแบบ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้านะคะ ส่วนใครถ้ายังไม่ได้รับแบบฝึกหัดนะคะ ก็สามารถเขียน แล้วก็วาดรูปหน้านี้ลงในแบบฝึกหัดได้นะคะ ครูพยายามดูหน้าที่มันไม่ได้เขียนยุ่งยากหรือเยอะอะไรให้นะคะ อันนี้ก็แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้านะคะ เป็นกิจกรรมในการ เป็นกิจกรรมการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็คือเป็นเหมือนเป็นการ เด็กๆไม่ตกใจกับว่ากับคำว่าเขียนโปรแกรมนะคะ เหมือนเป็นการ กดคำสั่ง ให้เครื่องเล่นให้หุ่นยนต์ของเราไปทางนู้นทางนี้ค่ะ คล้ายๆการกดรีโมทค่ะ กดเปลี่ยนช่องอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็เอามานำนำเอามาใช้ได้นี่นะคะ อ่านี่เป็นการกดคำสั่งให้เราเคลื่อนที่ ไปยังจุด เส้นชัยที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า ก็ให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะ ก็จะมีบัตรคำสั่งให้เป็นเหมือนปุ่มกดเหมือนรีโมทนะลูก ปุ่มเมื่อกดไปทางซ้าย ปุ่มกดขึ้นข้างบนไปทางขวา นะคะ อันนี้เขากำหนดคำสั่งมาให้แล้วนะคะว่าให้เราทำให้เราใช้คำสั่งดังต่อไปนี้ ก็คือให้กดปุ่มไปทางซ้าย จะเห็นว่าเป็นมีลูกศรชี้ไปทางซ้าย หมายความว่าให้เราเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง นะคะ ก็คือให้กดปุ่มทางซ้ายสองช่อง อ่า สองครั้ง กดปุ่ม กดปุ่มขึ้นข้างบนสีเหลืองหนึ่งครั้ง กดปุ่มทางซ้ายอีกทีหนึ่ง กดปุ่มขึ้นข้างบนอีกสองครั้ง แล้วก็อันสีม่วงค่ะ กดปุ่มไปทางขวาครั้งหนึ่ง ก็คือให้เราทำตาม อ่า คำสั่งที่เขากำหนดให้มานะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะเอาคำสั่งเหล่านี้ค่ะ เขียนลงในแผนภาพนะคะ แล้วเด็กก็จะต้องหาว่าเมื่อทำตามคำสั่งทั้งหมดนี้แล้ว คำสั่งมีกี่อันเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดคำสั่ง อ่า เมื่อทำถึงคำสั่งที่เจ็ดอันสุดท้ายค่ะ เราจะมายืนอยู่ณตำแหน่งไหน อ่า ตอนนี้เขากำหนดให้เราอยู่เป็นเด็กใส่เสื้อสีส้มกางเกงสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดบัตรคำสั่ง อ่า เด็กคนนี้น่าจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ให้เรากดรีโมทนะคะ ให้เขาเคลื่อนที่ไปนะคะ อ่า แล้วก็สังเกตว่าในสนามหญ้าเนี่ยก็จะตีตารางเอาไว้ กี่ช่องเอ่ย สี่สิบหก ช่อง อ่า สิบหก ช่องนี่เป็นเหมือนแบบช่องละช่องละเก้า ช่องละเก้าอะค่ะ กดหนึ่งครั้งก็ไปหนึ่งช่อง ขยับไปทีละช่องนะคะ อ่า เราก็จะไปได้ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน ด้านล่าง ไปเฉียงเฉียงไม่ได้นะลูกนะ ไม่มีบัตรคำสั่งให้เดินเฉียง ข้ามเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวลองมาดูวิธีการตัวอย่างกันนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเลื่อนอันนี้มานี้ก่อนนะคะ อ่า วิธีการก็คือให้เด็กๆวาดรูปคำสั่งอะค่ะ อ่า คำสั่งตัวแรกให้ไปทางซ้าย ตรงไหนคะ เด็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เคลื่อนที่ไปทางซ้าย อ่า เด็กๆก็วาดลูกศร อ่า นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม อ่า แล้วก็ให้มาทางซ้ายอีกอันที่สองใช่ไหมคะ เราก็วาดลูกศรซ้ำ โอเคไหมคะ อ่า เขาให้ขึ้นด้านบนอันที่สาม แล้วก็วาดลูกศรขึ้นด้านบนนะคะ อ่า ทำแบบนี้เลยค่ะ จนถึงคำสั่งที่เจ็ดนะคะ อ่า เด็กพอจะเข้าใจไหมคะ วิธีการคือให้เด็กๆเขียนคำสั่งที่หนึ่ง อ่า เด็กๆวาดรูปคำสั่งที่หนึ่งใส่ลงในช่องนี้เลย อ่า มีเด็กใส่เสื้อสีส้มอยู่ตรงนี้ คำสั่งให้เขาเคลื่อนที่ไปทางซ้าย เด็กก็จะเคลื่อนที่มาตรงจุดนี้ นะคะ อ่า ต่อไปก็เขียนคำสั่งที่สองก็เคลื่อนที่ไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็ต้องมาช่องนี้ อ่า ทีนี้เคลื่อนที่ไปด้านบน คำสั่งที่สามขึ้น ขึ้นไปด้านบนช่องไหนคะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ก็ มาที่ช่องนี้ อ่า คำสั่งต่อไป อ่า ไปทางซ้ายอยู่ช่องไหนคะ เด็กๆก็วาดให้ถูกช่องนะคะ วาดถึง คำสั่งที่เจ็ดอันสีม่วงเลย นะคะ อ่า พอจะเข้าใจไหมเอ่ย อ่า คุณครูขอเน้นย้ำอีกครั้งครั้งสุดท้าย ให้เด็กๆเขียนบัตรคำสั่ง ตามที่เขาให้มาเลยค่ะ อันแรกไปทางซ้ายต้องอยู่ช่องไหนคะ นี่ยืนตรงนี้ ยืนตรงเด็กใส่เสื้อสีส้ม อ่า ไปทางซ้าย ซ้ายมือก็คือช่องนี้ เด็กๆก็วาดรูปคำสั่ง ในช่องนี้ค่ะ ต่อไปคำสั่งที่สอง ไปทางซ้าย ช่องไหนคะ ตอนนี้มายืนช่องนี้แล้วนะ อ่า พอคำสั่งที่สอง ไปทางซ้ายอีกก็จะมายืนในช่องนี้ เด็กๆก็วาดรูปคำสั่งใส่ในช่องนี้ค่ะ ต่อไปคำสั่งที่สามค่อยขึ้นข้างบน ช่องไหนคะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ขึ้นข้างบน ชี้ตามลูกศรก็คือช่องนี้ อ่า ก็วาดรูปช่องนี้ นะคะ ต่อไปไปทางซ้ายอีกแล้ว อ่า ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้ ไปทางซ้ายก็วาดรูปช่องนี้ เด็กๆวาดรูปให้ครบ เจ็ดช่องนะคะ อ่า พอวาดรูปครบเจ็ดช่องเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาตอบคำถามด้านล่างเลยค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายที่โป้หยุดคือที่ไหนคะ อ่า ที่สนามเด็กเล่น ที่สถานีตำรวจ หรือที่โรงพยาบาล หรืออยู่ร้านผลไม้ค่ะ หรือเขาจะกลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ นี่เด็กก็เขียนได้เลยนะคะ อ่า วันนี้กิจกรรมของเราก็มีแค่นี้นะคะ อ่า เด็กๆลองทำตามบัตรคำสั่งดูนะคะ วิธีการก็คือแค่เอา แค่เด็กๆวาดรูปคำสั่งทั้งเจ็ดอันลงในตารางอันนี้นะคะ อ่า มันเป็นตารางหรือเป็นแผนที่การเคลื่อนที่ของเขาดูซิว่าเด็กคนนี้เขาจะ เดินทางไปไหน เด็กๆก็เอาบัตรคำสั่งทั้งเจ็ดใบมาเขียนลงในตารางเลยนะคะ โอเค อ่า เมื่อเด็กๆทำเสร็จ นะคะ เราก็เข้ามาส่งงานเหมือนเดิมนะคะ อ่า ถ้าเกิดใครมีแบบฝึกหัดก็ อ่า ทำในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ที่คุณครูประจำชั้นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราไม่สามารถ ให้คุณครูประจำชั้นแจกนักเรียนได้ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่ค่อยดีเลย นะคะ ก็เราอาจจะต้องงด มาเจอกันที่โรงเรียนก่อน นะคะ อ่า สำหรับนักเรียนที่ ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนหน้านี้นะคะ ลงใน สมุดเดี๋ยว อ่าแป๊บนึงนะคะ คุณครูเปลี่ยนสายแป๊บนึง อ่าได้แล้วสำหรับนักเรียนที่มีฝึกหัดนะคะก็เขียนหน้านี้ลงใน กระดาษหรือสมุดก็ได้ค่ะ เขียนชื่อแบบฝึกหัดการเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงาน นะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนอ่านคำสั่ง นะคะแต่ไม่ต้องเขียนลงในกระดาษนะคะให้อ่านแล้วก็ แล้วก็ให้อ่านอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องเขียนลงในกระดาษ แล้วก็มา วาดรูปบัตรคำสั่งเขียนว่าบัตรคำสั่งแล้วก็วาดรูปบัตรคำสั่งทั้งเจ็ดอันวาดตามได้เลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็มาตีตารางสีเขียวอันนี้นะคะจะระบายสีหรือไม่ระบายสีก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ในตอนตีตารางเนี่ย อาจจะให้ผู้ปกครองตีตารางให้ก็ได้นะคะ แต่มีอันเดียวที่เด็กที่เด็กๆต้องทำเองก็คือ เขียนลูกศรวาดลูกศรนะคะวาดลูกศรเขียนคำตอบเอง คำตอบเด็กๆต้องเขียนเองนะคะ ส่วนตารางอื่นๆให้ผู้ปกครองเขียนได้ นะคะ เสร็จแล้วก็มาเขียนด้านล่างตำแหน่งสุดท้ายที่โป้หยุดคืออันนี้นะคะ ใครไม่มีแบบฝึกหัดก็จะ ต้องเขียนเพิ่มหน่อยนะคะคุณครูอนุญาตให้ ให้ให้เขียนในช่องนี้ว่าสถานีตำรวจได้เฉยๆโดยที่ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ถ้าใครอยากวาดรูปก็ไม่เป็นไรส่วนโรงพยาบาลเขียนว่าโรงพยาบาลเฉยๆในช่องนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ ร้านผลไม้และสนามเด็กเล่นก็เหมือนกันให้เขียนว่าสนามเด็กเล่นเฉยๆโดยที่ไม่ต้องวาดรูปก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้สำหรับนักเรียนที่ไม่มีแบบฝึกหัดหรือยังไม่ได้รับนะคะก็ทำลงในกระดาษ นะคะ อ่า แล้วก็ขั้นตอนการส่งงานเราก็ส่งงานในอัลบั้มรูปกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ อ่าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ส่งงานวิทยาการปสามชื่อกลุ่มว่าวิทยาการปสามเป็นกลุ่มสำหรับส่งงานอย่างเดียวนะคะ เราจะส่งงานในอัลบั้มรูปซึ่งคุณครูจะสร้างไว้ให้นะคะ อ่าเราจะส่ง อัลบั้มเดียวกันไม่แยกอัลบั้มนะคะคุณครูเลยต้องสร้างขึ้นให้นะคะนักเรียนไม่ต้องสร้างขึ้นเองนะคะ อ่าของใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม กลุ่มไลน์ส่งงานนะคะ เป็นกลุ่มไลน์ส่งงานแยกต่างหากจากกลุ่มที่เรามีอยู่ตอนนี้ของชั้นเรียนป สาม นะคะ ก็จะเป็น กลุ่มไลน์ส่งงาน ก็จะมีทั้งป สามทับหนึ่งและป สามทับสอง อยู่รวมกันส่งงานด้วยกันในอัลบั้มเดียวกัน นะคะ ก็จะมีอัลบั้มเก่าๆด้วยเป็นงานเก่าๆ เราก็ส่งงานย้อนหลังได้ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู พาไปดูกลุ่มไลน์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเข้ากลุ่มไลน์ก่อนแป๊บนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเข้ากลุ่มไลน์ เดี๋ยวเข้าล็อกอินไลน์ก่อนนะคะ อ่า เมื่อเรามาที่ไลน์ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูหากลุ่มก่อน อ่า กลุ่มวิทยาการป สาม นะคะ อ่า เจอแล้ว แต่ก่อนจะมาที่กลุ่มวิทยาการป สาม นะคะ อ่า อันนี้เป็นกลุ่ม อ่า อันนี้เป็นกลุ่มป สามทับหนึ่ง ใช่ไหมคะ ห้องเรียนป สามทับหนึ่ง นะคะ อ่า เด็กๆเข้าไปดูลิงก์ อ่า เข้า เข้ากลุ่มส่งงานนะคะ คุณครูบันทึกไว้ให้ในกลุ่มของนักเรียนแล้ว ทั้งป สามทับหนึ่ง และสามทับสอง เลย อ่า ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ที่มุมบนขวา อ่า ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันเขียนว่าคำว่าโน้ต นะคะ อยู่ใกล้กับคำว่า อยู่ใกล้กับตัวที่โทรอะค่ะ มุมบนขวา นะคะ มุมบนขวากดเข้าไปเลย อ่า ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ก็จะมี ลิงก์ที่คุณครูใส่ไว้ให้ นะคะ อ่า โน้ต ลิงก์คุณครูใส่ไว้ให้ อันนี้เป็นลิงก์เข้าเรียนออนไลน์ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่เพิ่มเป็นลิงก์เข้ากลุ่มส่งงานนะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ไว้ให้ที แต่เดี๋ยว อีกสักครู่คุณครูจะใส่ให้เพิ่มว่าลิงก์เข้ากลุ่มส่งงาน เด็กๆก็กดได้เลยค่ะ อ่า ลิงก์เข้ากลุ่มส่งงานหรือมีแล้วบ้างเอ่ย จำไม่ได้แล้วว่าส่งให้ได้ยัง อ่า ยังนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะเพิ่ม ตรงที่ลิงก์เข้าเรียนนะ เพิ่มให้ว่าลิงก์เข้ากลุ่มส่งงาน นะคะ อ่า ต่อไปก็เมื่อเรากดลิงก์เข้ากลุ่มส่งงานนะคะ เราก็จะมาเจอกลุ่มวิทยาการปสาม อ่า กลุ่มวิทยาการปสาม นะคะ อ่า เป็นอันนี้นะคะ กลุ่มวิทยาการปสาม วิธีการส่งงานก็คือส่งงานในอัลบั้ม นะคะ อ่า ก็ให้กดตรงที่ มุมด้านบนตรงนี้นะคะ อ่า หาคำว่าอัลบั้ม อ่า ครูไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นเหมือนกันไหมนะ อ่า มันก็จะมีอัลบั้มต่างๆ อ่า ส่งเกมบันไดงู ส่งจิ๊กซอว์ เดี๋ยวคุณครูก็จะ สร้างอัลบั้ม นะคะ อ่า ชื่อว่าอัลบั้มอะไรนะ อ่า แบบฝึกหัด เด็กๆไม่ต้องสร้างอัลบั้มเองนะคะ หน้าสิบเก้า อ่า เขาให้เพิ่มรูป อ่ะ ครูเพิ่มมันก่อนหนึ่งรูป อ่า เด็กๆก็จะได้อัลบั้มนี้แล้วค่ะ อ่า พอเด็กๆเข้ามาที่คำว่าอัลบั้มปุ๊บนะคะ เด็กๆก็กดที่ตรงกลางอัลบั้มค่ะ อ่า ตรงกลางอัลบั้มนะคะ แล้วก็ไปกดเพิ่มรูป รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกันในโทรศัพท์นะคะ อ่า เดี๋ยวลองเปิดในโทรศัพท์ให้ดูนะคะ ในโน้ตบุ๊กครูกับในโทรศัพท์น่าจะไม่เหมือนกัน โทษทีนะ อ่า อ่า มองเห็นไหมเอ่ย ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ อ่า ภาพไม่ค่อยชัดเลย อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวคุณครูจะอัดคลิปวิธีการเพิ่มรูปในอัลบั้มให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับพนักงานวันนี้เราก็มีแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า ส่งในอัลบั้มรูปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ก็ อ่า เขียนลงในกระดาษหรือในสมุดนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ